นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องสัมภาษณ์มหาวิทยาลัยในฝันแล้วแต่ทำได้ไม่ดีพอแถมโทษตัวเองด้วยมีคนมาปรึกษาว่าขอระบายอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะหนูติดสัมภาษณ์มหาวิทยาลัยมหิดลแต่เป็นของอำนาจเจริญแต่ไปสัมภาษณ์ที่ศาลายาได้แต่ได้สัมภาษณ์เป็นวิดีโอคอลคือไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีอะไรแบบนี้ด้วยเพิ่งรู้วันไปถึงเลยแต่พอเข้าห้องไปเราตันมากๆไม่ค่อยกล้าตอบอะไรอาจารย์เลยอะก่อนหน้าวันที่ไปก็คือซ้อมแบบสุดๆว่าจะตอบอะไรหาข้อมูลคณะของตัวเองอย่างเต็มที่เข้าไปเขาถามอะไรมาก็ได้แต่ตอบกลับพูดกลับเยอะไม่ได้เลยเพราะไม่รู้อาจารย์แต่ละคนจะพูดตอนไหนเพราะมันเป็นวิดีโอคอลเขาจะเอากล้องไปทางตัวเองทีละคนตอนที่คนไหนพูดแล้วก็ไม่กล้าพูดแทรกในใจคือจะพูดเยอะมากแต่พูดไม่ได้กลัวเขาจะไม่ได้ยินบ้างตอนออกจากห้องก็ได้แต่ด่าตัวเองว่าทำไม่ดีพออุตส่าห์ได้โอกาสติดมหาวิทยาลัยที่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วอะแต่กลับไม่สามารถคว้าไว้ได้เราก็ต้องลุ้นวันที่30ว่าเขาจะให้โอกาสไหมถึงจะเป็นไปได้ก็แค่ 1% ก็เถอะพยายามให้เพื่อนหาเรื่องตลกคุยเวลาอยู่กับเพื่อนก็ช่วยได้นิดนึงแต่พอหายขำก็กลับมาเครียดอีกมาลืมความผิดพลาดตัวเองไม่ได้จริงๆอยากทำให้แม่กับป๊าภูมิใจด้วยเราก็ติดมหาวิทยาลัยมหิดลนะแต่ถึงจะมีอีก 3-4 รอบก็เถอะก็กลัวตัวเองจะทำไม่ได้เพราะไม่เก่งภาษาอังกฤษถึงว่าคณะนี้จะไม่เน้นภาษาอังกฤษก็ตามแต่ยังไงมันก็ต้องเรียนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติและก็กลัวจะทำคะแนน9วิชาสามัญได้ไม่ดีพอจะอ่านหนังสือหรือทำข้อสอบติวก็จะคิดถึงแต่เรื่องวันนั้นอยากจะลืมวันไปสัมภาษณ์ของตัวเองที่ทำไม่ดีพอให้เหมือนกับตอนซ้อมในพอร์ตมีให้บรรยายก็ไม่น้อยแต่กลับไม่ค่อยพูดอะไรเลยบางทีก็อยากตายแล้วเกิดใหม่ไปเลยเคยคิดว่าถ้าเป็นคนเกาหลีหรือญี่ปุ่นคงกล้าฆ่าตัวตายไปแล้วเพราะตัวเองทำไม่ดีพอผมอยากให้ทุกคนฟังเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วเราก็ต้องเรียนรู้ว่าเราควรจะทำยังไงกับชีวิตต่อไปนี่คือจุดจบของชีวิตแล้วเหรอทุกคนอาจจะคิดแบบนี้ทุกคนอาจจะมองว่าฉันคาดหวังมาอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยที่เราฝันในวัยเด็กแต่เรากลับหารู้ไม่ว่าบางครั้งเนี่ยชีวิตมันยังไม่ใช่จุดจบมันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นก็ได้การที่เรามองแบบนี้มันทำให้เราเห็นว่าหนทางในแต่ละหนทางมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นอย่างที่เราต้องการหรือเราคิดทั้งหมดบางครั้งเนี่ยโชคชะตาอาจจะผลักเราให้เราไปในจุดจุดหนึ่งที่เราไม่คาดฝันมันอาจจะดีกว่าหรือแย่กว่าก็ไม่มีใครสามารถตอบได้คุณเท่านั้นที่จะตอบสิ่งเหล่านั้นเองผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่า การระบายในครั้งนี้เป็นประโยชน์แก่มวลมนุษย์อย่างมากเพราะมีหลายคนกำลังติดกับดักความล้มเหลวและคิดว่านี่คือจุดจบของชีวิตแล้วผมไม่อยากให้ทุกคนมองว่านี่คือจุดจบของชีวิตเลยเพราะว่ามันยังไม่ใช่จริงๆไม่ใช่ผมจะพูดให้กำลังใจใครเล่นๆแต่ผมกำลังจะสื่อว่าตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจตราบนั้นคุณยังมีพละกำลังต่อไปที่เราจะยืนหยัดและก็มุ่งมั่นในการที่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราต้องการจริงๆตราบใดที่เรายังไม่ตายตราบนั้นเรายังมีโอกาสอยู่เสมอจุดจบที่แท้จริงคือเราฆ่าตัวตายแล้วการฆ่าตัวตายไม่ใช่ทางออกสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ในชีวิตก็คือความล้มเหลวและความผิดพลาดนี่คือบททดสอบแรกในชีวิตของเราแล้วเราจะต้องเรียนรู้รับมันน้อมรับแล้วก็เข้าใจมันว่านี่คือบททดสอบที่สำคัญที่สุดในชีวิตถ้าหากว่าคุณไม่เคยล้มเหลวเลยบอกเลยว่าการประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่เรื่องที่จะสำลิดผลไปได้เลยทุกครั้งที่เราใช้ชีวิตหากเรามัวแต่คาดหวังเอาไว้ 100% และไม่เผื่อใจเอาไว้เลยปัญหาในชีวิตจะเกิดขึ้นอย่าง 100% เพราะไม่มีอะไรที่ 100% สิ่งที่ผมกำลังจะเน้นย้ำก็คือหลายครั้งเราอาจจะหลงลืมไปว่าเฮ้ยฉันคาดหวังพ่อแม่ฉันต้องภูมิใจฉันจะต้องทำในสิ่งที่ฉันต้องการแต่เราก็หารู้ไม่ว่าบางครั้งเนี่ยตั้งใจทำในสิ่งที่เราหมุดหมายเอาไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่สมควรแต่บางครั้งเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างมากๆที่คุณยังไม่รู้และคุณอาจจะยังไม่เข้าใจมันคุณก็เลยหลงคิดไปว่าฉันต้องทำให้ได้ความมุ่งมั่นเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่รู้ว่าคุณมุ่งมั่นไปเพื่ออะไรสิ่งเหล่านั้นจะเป็นโทษอย่างมหันต์มากๆเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมุ่งมั่นแบบผิดวิธีคือคุณมุ่งมั่นที่ผลลัพธ์คุณไม่ได้มุ่งมั่นที่เหตุผลลัพธ์อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตามที่คุณต้องการเหมือนเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะเป็นอันดับหนึ่งคุณก็โฟกัสแค่อันดับหนึ่งคุณไม่สนใจที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆวันผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นสายกีฬาสายการเรียนหรือสายเกี่ยวกับธุรกิจก็ตามการที่คุณจะมีบริษัทตัวคุณเองหรือว่าตำแหน่งอะไรก็ตามมันเกิดจากการที่คุณพัฒนาตัวเองในทุกๆวันคุณไม่ได้มุ่งหวังว่าอยากจะเป็นอันดับหนึ่งแต่ตำแหน่งมันสะท้อนสิ่งที่คุณทำในทุกๆวันคุณอยากจะเป็นอันดับหนึ่งจริงคุณไม่ต้องสนใจอันดับคุณสนใจที่ตัวเองว่าคุณพัฒนาตัวเองทุกๆวันพอแล้วหรือยังถ้าเกิดสมมุติว่าคุณยังไม่สนใจตัวเองตรงนี้มันยากมากที่จะเป็นไปได้การมานั่งโทษตัวเองจึงเป็นการที่จะทำให้ตัวเองติดอยู่ในอารมณ์อันเศร้าหมองไม่ได้ยกจิตใจขึ้นมาแถมเรายังพลาดโอกาสในอนาคตอีกหลายอย่างด้วยและนี่ก็คืออันดับ2ของความเลวร้ายที่ทุกคนจะต้องเผชิญในการที่คุณจะพลาดโอกาสในอนาคตอย่างน่าเสียดายเมื่อไหร่ก็ตามที่เราติดกับดักอารมณ์มันจะทำให้เราไม่รู้ว่าอนาคตอันใกล้หรืออนาคตอันไกลโพ้นเนี่ยมันยังมีอะไรที่มันยังเข้ามาหาเราอยู่เสมอตราบใดที่เรายังมีชีวิตเราก็ต้องเชื่อมั่นในโอกาสเชื่อมั่นในตัวเองเราต้องมุ่งมั่นว่าเราต้องทำให้ได้ไม่อย่างนั้นมันกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วชีวิตเราจบอยู่ตรงนี้เราล้มเหลวเราใช้ไม่ได้เรากลับมาโทษตัวเองซ้ำไปซ้ำมา มันจะยิ่งไม่ช่วยอะไรพ่อและแม่จะภูมิใจในตัวลูกไม่ใช่เพียงเพราะเราสอบติดมหาวิทยาลัยดังๆที่มีชื่อเสียงเพียงอย่างเดียวแต่เราจะต้องประกอบสัมมาอาชีพด้วยนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่ามิจฉาอาชีพในยุคนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรคนที่จะประกอบสัมมาอาชีพนั้นมีน้อยมากเพราะเขาเชื่อว่าสัมมาอาชีพได้เงินเดือนน้อยการเติบโตน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ความมั่นคงต่ำเขาอาจจะมองว่ามิจฉาอาชีพเนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่ดีสีเทาบ้างสีดำบ้างเขาอาจจะมองว่านี่คือเติบโตดีกว่านี่คือมั่นคงมากกว่าแต่ผมก็ยังเชื่อมั่นอยู่เหมือนเดิมว่าสัมมาอาชีพคือเป็นงานที่ทำได้ยากมากๆในยุคสมัยนี้มันไม่ใช่ว่ามันไม่มั่นคงนะแต่ว่ามันเป็นอาชีพที่ทดสอบจิตใจมากกว่าว่าใครจะทำได้คนนั้นก็คือเป็นคนที่ต่อสู้กับกิเลสในตัวเองได้สามารถที่จะยืนหยัดในความดีเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันสามารถทำได้แล้วก็เรียนรู้ในการปรับตัวเข้ากับสังคมให้ได้ทุกคนที่ประกอบสัมมาอาชีพอาจจะไม่ได้นั่งมองที่ตัวเงินมากที่สุดแต่ผมก็ยังเชื่อว่าทุกคนก็ยังมองรายได้และตัวเงินนั่นแหละแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเขายังมีกรอบของความดีถึงแม้ว่าเขาอยากได้รายได้สูงแต่เขาก็มักจะเอาสิ่งที่เป็นกรอบแห่งความดีเนี่ยใส่เข้าเป็นอันดับหนึ่งซึ่งเป็นเบื้องหลังของรายได้นั่นแหละแต่คนที่ประกอบมิจฉาอาชีพเขาอาจจะไม่ได้มีกรอบของความดีนี้เลยเขากลับมีความรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรการทำความไม่ดีมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่มันได้เงินเร็วกว่าตั้งมากมายทำไมเราต้องประกอบสัมมาอาชีพด้วยสุดท้ายนี้การคิดว่าประเทศอื่นฆ่าตัวตายง่ายกว่าประเทศเรานั่นไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงการตายไม่ช่วยอะไรมีแต่จะทำให้เนิ่นช้าเข้าไปใหญ่การตายจึงไม่ใช่ทางออกแต่เป็นทางตันผมได้เน้นย้ำหลายครั้งสำหรับหลายคนที่อยากฆ่าตัวตายผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองคิดให้ดีก่อนก่อนที่จะตัดสินใจฆ่าตัวตายไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องฆ่าตัวตายแต่ทุกคนต้องตายอยู่แล้ววันใดวันหนึ่งไม่ต้องห่วงคุณไม่จำเป็นต้องรีบตายหรอกเพราะว่าวันหนึ่งเราใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆเราใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆจริงๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าเราอาจจะตายเร็วกว่าที่เราคิดก็ได้แล้ววันหนึ่งถ้าคุณคิดย้อนกลับมาว่าคุณอยากฆ่าตัวตายเนี่ยคุณจะมองว่ามันเป็นเรื่องตลกไปเลยเพราะว่าคุณใช้ชีวิตที่มีความหมายมีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์แก่สังคมเนี่ยคุณจะไม่อยากตายแน่นอนแต่วันนี้คุณยังไม่เห็นประโยชน์ในการที่คุณทำสิ่งเหล่านั้นได้คุณเลยโทษตัวเองคุณเลยมองว่าคุณล้มเหลวไม่เลยความล้มเหลวไม่เคยเกิดขึ้นจริงคุณต้องมองว่าความล้มเหลวคือจุดประกายของความสำเร็จมันคือส่วนต่อขยายคุณต้องมุ่งมั่นต่อไปเดินไปในท่ามกลางความล้มเหลวนั่นแหละแล้วคุณจะประสบความสำเร็จจริงๆผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ